โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดอ่าสามอันดับนักแคสเกมที่มียอดวิวที่สูงๆกันนะฮะโอเค อันนี้ก็จัดตามตาม ตามที่ผมเห็นนะฮะ ว่ามันอันไหนเยอะ อันไหนที่ผมไม่เห็นก็ช่างมันฮะโอเค อันนี้จัดตามความใจ ความอ่าความต้องการของผมนะฮะ ไม่ต้องไปใส่ใจนะฮะ โอเค ไปกันเลย ดูกันเลย อันดับที่หนึ่งได้แก่ PewDiePie ฮะห้าสิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสองคนนะฮะ โอเค ก็เยอะอยู่ เยอะ เยอะเลยแหละ โอเค ไม่ว่าเขาทำมากี่ปีฮะเจ็ดปีได้ฮะ เจ็ดปีเลยนะฮะ โอเค ถ้าที่ผมเห็นนะฮะ น่าจะเจ็ดปีนั่นแหละฮะ โอเค ก็ไปดูอ่าอันดับสองกันเลยนะฮะ โอเค ไปเลย อันมา โอเค นี่ก็คืออันดับสองฮะบี้เดอะสกา ก็ได้ที่สองไปนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะฮะ มีสี่ล้าน ผมก็ไม่เห็นใครมากกว่าเขาแล้วฮะ คนที่ผมติดตามนะ ผมก็เห็นแค่บี้เดอะสกาเนี่ยนะฮะ โอเค ก็ไปคนต่อไปเลยฮะ โอเค โอเค มาต่อกัน นี่ก็คืออันดับสามนะฮะ โอเค ก็คือ My Minute ไม่รู้ว่าโอเคว่ากูอ่านออกไหมฮะ โอเค นั่นก็คือ My Magnet นะฮะ โอเค ได้ที่สามไปนะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ เฮ้ย นี่ห้าสิบสาม เฮ้ย อันนี้อันดับที่สองไม่ใช่เหรอห้าล้านสี่แสนอ่ะ ไม่เป็นไร อ่า ผมจัดก็ช่างแม่มันนะ ผมเห็นแค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปฮะ โอเค อันนี้ก็กลายเป็นอันดับ อ่า ตามจริงอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่น่าจะได้ติดอันดับหนึ่งในสามของผมนะฮะ เพราะว่ามันมี อ่า นี่ด้วย อันนี้น่าจะได้ อ่า อันนี้ได้ที่สองไป ส่วน อ่า ส่วนอะไรวะบีเดอะสกาได้ที่สามนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย